นี่ครับคือมื้อนี้ผมจะจัดการปลวกนะครับ โดยนำมะกรูดแค่ลูกเดียวครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่เด้อครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาทำยาฆ่าปลวกครับ แบบง่ายๆครับ แบบประหยัด แค่มะกรูด ลูกเดียว ปลวกตายบ่เหลือครับ นี่ครับ คือ นี่ครับ องค์ประกอบของมัน สิ่งต่อมา คือผงซักผ้าครับ ต่อมาคือเกลือครับ เกลือแกงครับ สามอย่างนี่คือปลวกตาย ยกฮังครับ ครับคือบักกูดนี่ บีบเอาน้ำมันครับ ครับคือกรองเอาแต่น้ำมัน <coughs> เพราะว่ามันจะไปตันหัวฉีดของ ถังพ่นยาครับ เกลือครับหนึ่งช้อนโต๊ะ นี่ครับผงซักผ้าครับ แค่สามอย่างเลยครับคนเข้ากันครับใส่มือละเพราะมันบ่เป็นอันตรายหรอกครับ ครับ ปลวกมีเท่าใดตายโบเหลือครับ ตายเกลี้ยงแน่นอน ครับคือสามอย่างที่เราผสมเข้ากันแล้วนี่ ใส่งบประมาณ บ่ถึง บาทหรอกครับเลย เพราะว่าเขาบ่ได้ซื้อหรอก คือเกลือเขาก็มีอยู่แล้วครับ ผงซักผ้าก็มีอยู่แล้วแต่ว่าใบมะกรูดเนี่ยก็บ่ได้ซื้อหรอกครับ บ่อึดหรอกครับ มันหล่นยำต้นมัน ขอก็ได้ครับตามบ้าน คือมันมีประโยชน์มากมายครับ ก็เลย กับปลวกกับมดนี่ตายเกลี้ยงแน่นอนภายในหนึ่งนาทีครับ เดี๋ยวจะเอา ใส่ถังพ่นนะครับ สูตรนี้ดีแท้แน่นอน ประหยัดกับประหยัดบ่เป็นอันตรายต่อคน และสัตว์ เป็นอันตรายแต่ ปลวกกับมดครับ ครับปลวกอยู่ไสก็มีครับ แม้แต่อยู่บ้านเฮามันก็กินคือกันครับ คือมื้อนี้ผมจะมาปราบอยู่ เสาบ้านครับมัน ปลวกขึ้นนี่ครับ อยู่เสา ครับขาโตะขาหมามันก็กินคือกันครับ ก็เลยจะปราบมันแบบ ให้ราบคาบ ด้วยน้ำมะกรูดครับ ปล่อยไว้โดนเนี่ย เบิดครับใหม่ ครับไตอยู่นั่น อยู่ใหม่นี่ก็ตายอยู่ครับเดี๋ยวผมจัดการด้วยน้ำมะกรูดครับ ปลามันตายอีหลีบ่ อยากให้พี่น้องเบิ่งนำกัน เบิ่งครับว่ามันตายหรือบ่ ผมว่าตายเกลี้ยงบ่เห็นไตเลย โดนเข้าไป แป๊บเดียว บ่ถึงนาทีครับ ตายเกลี้ยง บ่เหลือ เรื่องปลวกนี่บ่มีปัญหาแล้วครับ ถ้าใส่น้ำมะกรูด จัดการ ครับนี่ครับไม้ที่ โดนปลวกมัน กินครับ ปลวกมันทำลาย คือไม้เขาเก็บไว้ หาเขาบ่ดูแลเนี่ยปลวกกินบัดครับ ก็เลยมา เห็น โพนปลวกครับ นี่ครับปลวกครับ อยากให้พี่น้องเบิ่งไกลๆนี่ครับ คือนี่มันเป็นปลวกใต้ดินครับนี่นี่นี่มัน มันโอบอยู่โพนมันครับอยู่ตอครับ แต่ว่ามันอยู่เถียงครับ เถียงหน้า ครับไต เดี๋ยวจะเคลียร์ให้เบิ่งครับ ว่ามีหลายบ่ ครับมันอยู่ข้างใน สามารถทำลาย สิ่งปลูกสร้าง เอ้า ผุพัง เสียเงินเสียทองย้อน ปลวกครับ คือมื้อนี้เราต้องมาจัดการมันด้วย น้ำมะกรูด กับผงซักผ้า กับเกลือแกงครับ ว่าสิจัดการมันแบบไหนครับ เดี๋ยวเบิ่งไปนำกันครับ ครับครับ ครับเรื่องปลวกบ่มีปัญหาแล้วครับ ตายเกลี้ยงบ่เหลือ ปลวกบนดินปลวกใต้ดิน ตายแท้แน่นอน ย้อน น้ำ มะกรูดครับ กับเกลือแกง กับผงซักผ้าครับแค่สามอย่างเท่านั้น ดีอีหลีครับ ครับนี่ครับไม้เฮาถิ่มอยู่นี่ เดี๋ยวก็ โดนปลวกทำลายหรอกครับถ้าเฮาบ่จัดการปลวก ให้มันตายเบิด คือมื้อนี้ผมจะมาจัดการปลวก โดยวิธีง่ายๆด้วย น้ำมะกรูดครับกับเกลือแกงผงซักผ้าครับ นี่ครับโพนปลวก คือปลวกนี่มันเป็นปลวกใต้ดินปลวก เป็นโพนครับ มันนี่เป็นปลวกใต้ดินครับ แต่ว่ามันก็ ไปทำลาย ทรัพย์สินเท่าใดคือกันครับ นี่ครับมีแต่ปลวกทั้งนั้นครับ แต่ว่าผมมีสูตรปราบมันแบบบ่เหลือครับ ตายเกลี้ยงบ่เหลือ แม้แต่ตัวเดียวครับ ตายแบบยกห้างเลย นี่ครับมีแต่ปลวกเบิดครับ เพราะว่ามันเป็นโพนปลวกครับนี่ พูดครับอยู่ในดินเพิ่นก็หลาย ถ้ามันใกล้ สิ่งเฮาปลูกสร้างมันก็กินเบิดครับ ปลวกคือบ่ดีหรอกครับ มื้อนี้ผมเลยมีวิธีจัดการมันครับ นี่ครับคือมื้อนี้ผมจะจัดการปลวกนี่ครับ โดยนำมะกรูดแค่ลูกเดียวครับ เกลือแกงช้อนเดียว ผงซักผ้า ก็ช้อนเดียวครับ ว่ามันสิ ตายยกหั่งคือว่าบ่ครับ นี่ครับพอมันโดนไปนี่ ตายเกลี้ยงแล้วครับ บ่พอนาทีเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวสมให้เบิ่งไกลๆ บ่ติงเลยครับ คือสูตรนี้ผมว่า เท่าที่ผมใส่มา ดีอีหลีจนบ่มีปลวกครับอยู่แถวบ้านผม ย่าน ย่านยา แบบบ่ได้เสียเงินครับ นี่ตายหด ยกหั่ง หดลุ่มครับ เพราะว่าปลวกมันอาศัยอยู่ขี้ดินนะครับ ถ้าหากหากว่าพี่น้องท่านใดสนใจ อยากเอาไปใส่ลองเบิ่งสูตรนี้ที่ ที่บ้านพี่น้องถือปลวกทำลายอยู่ ก็ให้หา แค่มะกรูดครับ แล้วก็เกลือ ผงซักผ้าครับแค่สามอย่างเท่านี้ครับก็ใส่ได้แล้วครับ แบบปลวก ตายยกห้าง บ่แต่มันโดนครับ โดนน้ำที่เขาสีดไปตายเกลี้ยงบ่เหลือ ขอบคุณสำหรับการรับชม และกดติดตามครับ คลิปหน้าผมจะหาสาระดีๆมาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ